สบายดีพี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เด็กเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ดาวเคียงเดืองไก่สีลึบไปแล้ว ชมบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง โอ้ยิงแม่บ่อยู่ ยิงแม่ออกเดินทางไกลพี่น้อง ไปฮอด เวียงจันทน์ เพิ่นสิไปส่งสการ พ่อเฒ่าอ้ายเนาะพ่อเฒ่าของอ้ายเพิ่น พ่อของเมียอ้าย เพิ่นพี่น้อง เมื่อคืนนี้มีแขกมานอนเฮือนได้พี่น้องเอ้ยผู้มงกะ ไผมาลักนอนอยู่นอก ปูบอนให้อันน้าบ่าวกับน้า หักผัวนะเอามาปูอัน อันนี้นอนอยู่นอกเพิ่นมีแต่เมียเพิ่นนอนอยู่ในนะ ในมุ้ง พอได้เป็นที่รองรับแขกก็ได้ได้พี่น้องนั่นนี่นะเนาะ พอได้เรื่องได้ย้อนอยู่ได้ เป็นบ่อนห้องรับแขกบ่อนนอนบ่อนอยู่ เออผ้าห่มผัดบ่ได้ออกมาให้ผัวเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่ สิปลดมุ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมียนก่อน โอ้คำบ่ติดว่าท้องใหญ่ท้องโตนี่ ไปนำทะแม่แหละพี่น้อง ท้องใหญ่ท้องแก่แล้วก็เลยว่า อึดอัดอยู่ยากนอนยาก ยังยิยังยิอยู่ ก็มันไกลนั่งรถนั่งรางก็เลยบ่ไปพี่น้อง โอ้ สิเพิ่นสิเลย สิพาเอื้อยเพิ่นไปกวดเลยบ่ จะล้อมสิพาเอื้อยไปกวดคือว่า ปลดมุ้งเมียนมุ้งก่อน ตื่นแต่ดึกมื้อนี้โอ้ยกลางเว็น เก็บบอนเก็บที่กับพี่น้องพอได้แขกนอนเนาะ ห้องนี้ก็โหรับแขกได้หลายเติบเลยพี่น้องมาอยู่มานอนมาพัก ทางในกับบ่อนนอน ลิ้นตาจอย ลูกพร้อม <laughs> ท่านอนของลูกสาวมึงดูผู้เหี่ยวเหี่ยได้น่ะแพมเพิร์สบ่ใส่ จังได้เอาเสื้อขึ้นมาห้องให้นี่ ปื้อเอ้ยอีเมเลียไปเวียงจันทน์ปาแล้วเด้ออีปื้อเอ้ย ลูกน่ะอยากไปนำได้ลูกนะ ลูกน่ะหาอยากไปนำไม่เรียบ แต่จอยเอาเฟืองเขา มาพี่น้อง ตามตาจอยมา เวียกงานตื่นตื่นแต่เช้าปกติก็ซ้ำนี่แหละตาจอยตื่นกับพี่น้อง ลุกมากะ เอาเฟืองเขา เอาเฟืองเขาปล่อยงัวปล่อยหม้อบ่พอเฮิงกะ บางทีก็ได้ไปเกลือหมู ไปเกลือหมู มื้อใดบ่ได้เกลือหมูก็เอาเฟืองเขา บ่พอเท่าใดก็ อาบน้ำกินข้าวไปเวียกอีกแล้ว
บ่มีเวลา
อืมบ่มีเวลาปานใดพี่น้อง เฮ้ยถ่านดังข่อยเบิดคักมื้อแลงได้สิได้นึ่งข้าว ซื้อมาให้แหน่กว่า ซื้อมาให้แหน่เด้อ มันอยากเน่าบ่จ่อยนะ นะหั่นน่ะ ย่านฝนห้ามเฟืองพี่น้อง ย่านฝนห้ามแล้วมันสิบ่เป็นเอามันสิบ่เป็นกิน โอ้กินข้าวกันยังเด้ตอนเช้านี่เด้ อืม ขาเป็ดก็เบิดแล้ว <laughs> เบิดคักแล้วคั่วเป็ดแต่มื้อน่ะพี่น้อง
เบิดคักแล้ว
เอาองค์เอาขามันเข้าไว้แล้วก็ทยอยออกมาปิ้งกินแต่ละขาแต่ละองค์ ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นง้อแล้วมันคือน้ำน้ำกินแล้วอยาก จักสิกินอีหยัง ตื่นมาค่ำมา โอ้ยคิดฮอดยายพี่น้อง วันอาทิตย์ยายกลับพี่น้องยายไปนอนสองคืน วันอาทิตย์ยายก็กลับ มันสิทมถ่านได้ตอนนี้เฮ้ย มันสิทมได้มาลงคุมนี่นะ สุมสิทมถ่าน มันดังบ่อยากคักคันคันเป็นแบบเก่าจะอย่าเอาเด้อเฮ้ยเด้อเอาใหม่โฮงเลื่อยคือจะเอามาคือเก่า
มันนี่
อืม จักสอบเท่าใด อืม โผพี่น้อง กองนี่หลาย หลายมื้อหลายอาทิตย์อยู่ได้เพื่อสิแล้ว เอาเพื่องเขาแล้วนี่จังเสียหญ้าเฮ็ดนานพักให้ข่อย ข้างสมะแลมใส่เบิ่งปานหนึ่งก็แลมเขาแลมเขา
มันไม่ได้พักผ่อน
บ่ได้พักผ่อน
โอ้ยพ่อ
พักผ่อนบ่เพียงพอ เวลาเบิ่งเปิดข้างบ่คือว่าเห็นกระแลมก็แห้งแท้ เมียก็บ่ได้สังเกตเพราะว่าอะไร ปรับน้ำเบิ่งก็ขากปัดปัดโต
นกข่าวตื่นตาแม่
นกเขาตื่นตาแม่
แม่ตาคือใหญ่แท้บ่
<laughs> บ่ตาลูก ตาตาลูกก็บ่ต่างกันหยังกับตาแม่ว่าโอ้ยเจ้าก็สร้างเว้าเนาะเฮ้ย
งัวจะมาถึงแล้ว
ไผผูกจะผูกถึงกันบ่ อีดำพี่เติบแล้วเนาะเฮ้ย <coughs> นอนยากแล้วโอ้ย <coughs> เริ่มนอนบ่เต็มอิ่มเลยกับเพราะว่ามันนอนยากมันนอนบ่เจ็บเลยพี่น้อง วันที่เท่าไรแล้วเฮ้ยมื้อนี้นะ ที่สิบ คล้องมือคล้องวันอยู่ <laughs> มอนาที่สาปลายเดือนธันวาพี่น้อง
นี่ยังพัดอีกอยู่
อืม นี่อีกโอ้ย เป็นเดือนสองเดือน อีกเดือนปลายนะ ของมือของวัน เพื่อสิเพื่อสิฮอดขนาดเข้าภู ใกล้สิฮอดก็ยังคือว่า เบิ่งเหิงหนึ่ง บ่ไล่กันไปนอนยากอยู่ยากเดือนคองใครเนาะ
เดือนปลาย
ยังเดือนปลาย เอฟ ซี สิว่าแล้วโอ้ยจะเป็นบ่นบ่สิว่าอีกแหละ อยู่ไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวก็ถึงวันคลอดเอง เขาเวลาสิปั่นข่าวบ่จักมื้อนี่โอ้ย
หมอปั้นตะวันนี่
รถรถบ่มา เขาสิปั่นข่าวแต่ว่านนี่ เขาว่าบ่ อยากไปถ่ายคลิปอยู่บ่ หากโอ้ยว่า บอกเขาแล้วว่าคันบ่เห็นไปกะ ปั่นรถว่าบ่ต้องคล้องดอกลางเทื่อกะ บ่ได้ขี่รถว่ะเทื่อก็บ่ได้ขี่รถเข้าไป เออแล้วปัดนั่นแล้วเอารถแล้วเขาไว้ล่ะ อีพ่อก็ตาตุกสู้อยู่จักเป็นหยัง แล้วพิษมักตัวผู้บ่
ฮะ
อีพ่อ อันกระโหนกแก้มแล้วนี่แล้วมันไข่แล้วก็คันถ้าเราบ่เศร้าสิได้พาเราไปหาหมอแหละ ไก่ตีตะเขียวพี่น้อง ลาหลุดแล้วเขาไว้แล้ว หลังคารถก็ขาด
สะพานจะได้
หลังคารถนี่แล้ว ให้เขาลงอย่างปล่อยงัวให้บ่
ว่าจะน่าจะลงพ่อเองก่อน ให้เทละน้อยอันนี้ก่อน
เฮ็ดเทื่อละน้อย เลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำเบิ่นแล้วก็เงียบเลยพี่น้อง ป้าเขาเต็มท้ายรถขึ้นเวียงพี่น้องเอ้ย ไปนำบ่ได้ แต่จอยเอ้ย ลูกน่ะอยากไปได้ลูกน่ะ
เงียบไป
อยากไปหาย
ก็ได้ไปแต่เต็มที่แล้วทีเดียว
โอ้ย ข่อยบ่ไป
ไม่ได้เต็มที่เลยแล้วเต็มที่ของพันนั้น พอถ้าไม่เท่าทั้งคุณได้สิหาให้
อืม
ไปผู้เดียวได้เด็กน้อยผู้เดียว
เด็กน้อยผู้เดียวบ่ บ่ไหวข่อย คันข่อยกล้าว่าข่อยไหวข่อยไปแล้วอันนี้ข่อยบ่ไหว ก็แม่นว่า สำได้สำหนึ่งนะโอ้ย สำได้สำหนึ่งข่อยบ่อยู่แล้วข่อยตามก้นอีแม่ไปแล้วบ่อยากปะแม่บ่ได้แล้ว ขนาดอยู่เฮือนก็ยังอยู่ยากนอนยากนั่งยากแล้วยังสิ ขี่รถ ไปบักไกลๆหนึ่งโอ้บ่ไหว ถ้าแม่นกล้าว่าตัวเองไหวนะบ่อยู่เลยพี่น้อง
เนาะ
หึ
ว่าคนอยู่ไว้คือมันยังหลายอยู่
<laughs> บ่มันกินมันคือข้าวเดียวบ่ อันนี้ก็ได้เอาข้าวทีละน้อยทีละน้อย เผาแล้วได้ผักหอมผักเมนยังเลือยังบ่ได้อันนั้นอยู่ คันมาตอนแรงผัดมืดผู้
คำไหว
อือมันค่ำไว คันบ่ค่ำไวยังว่า มาหาโมงครึ่งก็ยัง เพื่อฮอดหกโมงก็
ไก่เนี่ยเด้
อือผูกงัวก็ลงไปผูกบนมืดหนึ่ง
ยังมันส้นกับบ่งวน
มันถึงกันบ่ จะผูกกันได้ผูกให้งัวถึงกัน ไปเลยไปปล่อยมันแล้วไป มากก็หาโมงครึ่ง ตั้งแต่ก็หกโมงย่างตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง สิได้อำลาพระจากพี่น้อง พอกันอีกคลิปใหม่คือเก่าเด้อเพียงเด้อ ก็บ่ได้เฮิงอันนี้ จังไหนก็ได้ไปอาบน้ำอาบในเตรียมไปเวียกกินข้าวกินน้ำเตรียมไปเวียกไปงานอีกแล้ว อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนจังได้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหม่ช่องเก่าเด้อเพียงเด้อฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องจังได้กะ ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าแหละ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยกันเบิดสุขุสุคน อย่าลืมพี่น้องกดติดตามช่องเฮาชมช่องเฮาให้มันผ่านกดให้เฮาไวๆเพื่อเพิ่มรายได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเพิ่มรายได้ในการ เลี้ยงลูกพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อจ้าไปแล้วนะจ้า